Get him inside! What the hell kind of name is Zoe, eh? This safe house is up ahead. Keep moving! Get out of the bloody way! Get a doctor! Back up! Back up! Keep pressure on that wound! I'm trying! Hang in there, my friend. He needs help now! We're losing him. Charging. Three, two, one, clear!
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Ghost Mission Cat Game ที วี นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Call of Duty Modern Warfare ภาค สาม นะฮะ ก็ <coughs> ซึ่งก็โหลดเสร็จก็เลยแคสเลยนะฮะ อ่าหลังจากที่ ผ่านเนื้อเรื่องครั้งแรกก็คือผมก็ไม่เข้าใจฮะเพราะเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะฮะพวกเกม
What's the sit rep on New York? The Russian jamming rigs have neutralized our air support.
ยิงๆเนี่ย
As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request? J SOC's got a Delta Force team at Bennett Field.
อ่ะฮะ ก็
Call sign Metal.
เนื้อเรื่องอยู่ฮะ
Overlord, Metal Zero One is up on GreenSat.
This is Sandman.
คือผม ก็ไม่เคยเล่น
Understand we are
ภาคอื่นนะก็เคย เล่น ภาคไอ้ภาคเนี้ยฮะ Modern Warfare ภาค
Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems.
สามเนี่ย เอ้ย Modern Warfare สาม
The primary emission tower is on top of the stock exchange.
ก็เนื้อเรื่องก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะ
I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact.
เหมือน ภารกิจ ให้เราทำลายเสาไฟฟ้าไอ้ เสาเนี่ยฮะที่ส่ง
Ground assets to get you close.
สัญญาณเนี่ย
Over. Copy all. We'll get it done.
โอเคฮะ mission แรกก็จะทำจะให้เราระเบิดไอเสาส่งสัญญาณเมื่อกี้นะฮะคงจะเป็นเสาของศัตรูนะฮะเขาจะส่งสัญญาณอะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็ไม่ค่อย ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องของเกมนี้เท่าไหร่นะฮะแต่ก็พยายามจะช่วยๆหาข้อมูลที่แท้จริงมาให้นะฮะ
R P G!
โอเค อาร์ พี จี ก็เหมือนจะยิงฮะยิงกระแทกกระทบกับอะไรสักอย่าง
Frost!
บอส
Frost!
บอส เราชื่อฟาสอะไรนะฮะ
Get switched on! We gotta move now!
ใช่ถึงแล้ว เอา อาย อะไรกันเนี่ย โอ้ โอ้ย เออหล่นมาทับตาย <laughs> โอ้กราฟิกเกมนี้คือว่าสุดยอดเลยฮะ ทั้งเสียง ระเบิดอะไร โอ้โห ถือว่าสมจริงมากเกมนี้ โอเคให้กระสุนมา
Jammer's five hundred meters north.
อะไร
We'll leg it from here. Let's go!
เออหัวคงให้เรารีบรีบไปได้ไประเบิดนะฮะ โอเคฮะ คลิกขวาก็เป็นการเล็งนะฮะ คลิกซ้ายก็ยิง เนี่ย ง่ายๆก่อนนะ ครั้งแรกที่ผมเล่นเกมครั้งนี้ผมคือผมไอเนี่ย ดูดูไม่ออกว่าใครอยู่ฝ่ายไหน ส่วนใหญ่คือผมจะวู้อย่างเดียว มา เออ เกมยิงนี่คือผมอ่อนมากเลยนะฮะ โอ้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 นอน อันนี้เป็นการนอนนะฮะ หมอบเลยหรือหมอบนะฮะ โอเค เราต้องจัดการคนนี้นะ มันเป็นตัวเกะกะมาก กด E เพื่อเป็นใช้มีดนะฮะ
That means don't shoot him, Grinch.
เฮ้ย
No shit.
โอ้โห
Eyes on the exchange! Left side, dead ahead!
กด C เพื่อนั่งนะฮะ อะไร กดสามทำไมอ่ะ กดเออกดสามทำอะไรได้เหรอ อ๋อ เล็งเพื่อให้ที่เล็งใหญ่ขึ้นนะฮะ อืมเอ้ย เกมนี้ทำออกมาสมจริงมากนะฮะ ไหนจะเรื่อง โอ้โห เรื่อง เนี่ยฮะ ก็ เรื่องกราฟิกภาพเสียง โอ้โห ถือว่าทำมาได้เยอะ โอ้โอ้กระตุกกระตุก
What's the game plan? Same as before. Burn the jammer, kill the bad guys.
โอ้
I like it. Up the stairs, on me!
นี่นะฮะ ก็จะเล็งธรรมดาฮะ กดสามนะฮะ ที่เขาบอก นี่ก็ คือเล็งแบบ
Grinch, truck, hold here till my signal.
ซูมนะฮะ
Frost, with me. Raj.
ผมเป็นเป็นเล็งแบบซูมแล้วกัน เออ ไม่ก็ปรับมันเหมือนกันนะ
Let's keep moving!
อ่ะฮะ
Grinch, truck, tighten up. Seeing the timeline. The exchange.
ต้องรอเพื่อนอีกนะฮะ
Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a nine bagger.
อ๋อ กด Q นะฮะเพื่อปาระเบิด เอ้ยขว้างระเบิดไปแล้ว ใช่ไหมโอเคฮะ
This route should take us back onto Wall Street.
โอเคสองคนแรกก็
Jammer's not far.
เรียบร้อยแล้ว
Watch the windows and doors. Double check the shadows.
Truck, you getting anything on your comms?
Hold up. Quiet.
Shooters in the store below. Switch them off.
จะเบรกจะวิ่ง
Grinch! Tango moving by the display cases to the right!
เอาเอ้ย เออ
Grinch, take up Overwatch while we clear the store.
โอ้ย ไม่มีประสิทธิภาพในการยิงเลยนะเนี่ย
Contact! Take cover!
โอเคฮะก็ต้องสาดกระสุนยิงก่อนนะฮะให้พวกเราบอกว่านะเออเออเออโอเค headshot ไปนะฮะเมื่อกี้
Street, go! Hold fire, Anvil team approach. Anybody hit? We're good. What's the sit rep on Midtown?
Russians have it locked down. They're kicking our ass. We can't get through.
Any word on air support?
Still nothing. Guidance systems are scrambled. We need to get that jammer down.
Then let's move. They're dug in. Frost, get on the X M twenty-five and flush them out.
เขายืนยิงผมนอนยิง โอเคแต่นอนก็เดียงนึงคือศัตรูจะยิงเราไม่ค่อยโดนนะฮะถ้านอนยิง
Target building up ahead. Push forward.
โอ้ยเกือบไปเอ้ยโอ้อะไรวะโอ้ยเกือบเกือบโอ้ยดีกดมีทันโอเคฮะเพื่อความมั่นใจฮะต้องใกล้ๆหน่อย โอเค โอ้ โอ้ คือต้องเคลียร์ทางให้มันสะดวกก่อนนะฮะ เพื่อจะให้พวกของทหารเราจะได้เข้าไปได้ โอ้ใจผมสู้มากอะ
Inside the stock exchange, let's move!
นี่แหละ F ผมจะเป็นการเพิ่มกระสุนอะไรสักอย่างนะ หรือเปล่านะ
We'll secure the lobby while you hit the trading floor.
Roger that. Metal, let's roll.
เออเออ ไอ้เหี้ย สมจริงสัสสัส เกมนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อยนะสำหรับผมนะ ตัวตกใจเกือบจะยิงแล้ว โอ้โห โอเค วิ่งเลยรัน โอเคฮะ เพื่อ รีบช่วยประเทศนะฮะ
Frost up the ladder, we're on your six.
ไอ้ยะ
The jamming system, it's up on the second tier.
เออแล้วไงต่อ อ่าเนี่ยฮะ เสาที่เขาจะให้เราระเบิด
Put thermite on the jammer's power supply.
ก็จะมีทหารคุ้มกันอยู่เราต้องเคลียร์ให้ให้พ้น
We'll cover.
เอ้ย เออเอาโอ้ย <laughs> ไม่ทัน <laughs> กีมีดไม่ทันนะฮะ ก็เลยตายโดยเขามีทันก่อน
Keep moving. The jamming system, it's up on the second tier. Frost, put thermite on the jammer's power supply. We'll cover.
โอเคฮะ แต่กี้เรามีดไม่ทันนะฮะ ต้อง โอเค ไอ้ไอ้นี่ไอ้คนไอ้คนเมื่อกี้เปล่า โอเค เคลียร์ กด F
Thermite in place! Clear the blast radius!
Burn it, Frost!
โอเค
Zero one. Target neutralized. Do you read me?
โอ้โอ้
Roger, zero one. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil. E T A three minutes.
Roger, we're standing by.
I S R is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area. You now have OPCON on a fully armed Predator.
Frost, establish an uplink with the Predator and buy us some time.
กดสี่ ทำไมอ่ะ อ๋อ การยิงไงฮะ ตุ้ม
Target's down! Hit him again! Hind incoming! Knock it out of the sky!
เอ้ยที่จริงต้องใช้กับเฮลิคอปเตอร์นะฮะ โอ้โดนยิงก่อน เฮ้ย แต่เอ้ย แต่กระโดดพอดีนะ
Smoking! Good shot! Here's our exfil!
โอ้ย
Load up! Load up!
อ่ะ รอเพื่อนเราขึ้นก่อนฮะ แพ้กด F เพื่อขึ้นนะฮะ
Four Eagles on board.
ก็คือ
Exfil complete.
ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็มาสาดสามร้อยนัดนะฮะ
Hold on, we're going vertical. Multiple contacts, lower rooftop. Frost, get on it.
Metal zero one, stand by for new mission directive. Over.
Roger, Overlord, send it.
We have multiple Russian warships near our ports. We sent the SEALs to assault the command vessel. Proceed to New York Harbor to assist.
พอแต่สามร้อยนัดนี่มัน
Copy your last.
Metal zero one, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
<laughs> ไม่มีวันร้อนไม่มีกระสุนไม่มีวัน หมดเลยเออช่างมันเถอะ เออไม่หมดก็ดีละ
Enemy bird incoming!
เนี่ยสาดกับศัตรูฮะ
Frost, down that Russian bird!
Tally target, right side high.
Two more, two more! We're taking heavy fire!
โอ้
Taking evasive action.
Enemy bird is down! Good work!
โหมันน่าจะเหมือนแซนโลเดเตอร์นะฮะ ที่เอาปืนพกยิงเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์พัง
Keep scanning your sectors. I think we lost them! Shit! Enemy high!
All right, hold on.
โอ้โอ้ โอ้
Banking left.
He's behind the building! Behind the building! Frost, can you get a beat at him?
ชาตินี้เขาให้เราทำลายหอนั้นแล้วก็มาทำลายเฮลิคอปเตอร์อีกนะฮะ ก็คือสาดแข่งกันนะ โอเค เออ <laughs> ยิงยิงดันยิงดัน
Look out!
เออ
We're hit! We're hit!
โอ้ย เกือบตก โอเคฮะ เฮ้ย ถังกระเด็นเข้าหน้า โอ้ย เกือบตก เกือบตก ดีนะฮะที่มีไอเสานี่ช่วยไหม เอ้ย ไม่ใช่เลย เราจับทันครับ ผมนึกว่ามีเชือกรัดเอวไว้แล้ว หรือเปล่านะ อ๋อ
My torque feels okay.
โอเค เสร็จ mission แรกแล้วฮะ
Hydraulics holding.
จบไปดีฮะ
Fuel seventy percent.
Overlord, this is zero one. We are en route to the harbor. Over.
Roger, zero one. The skies are clear. Good luck.
โอเคครับ
Out.
เคลียร์แล้วฮะ ก็งั้นก็ติดตามใน mission ที่สองเลยนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ